สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววารุณีศรีคำอยู่หมู่บ้าน นาราสิรินะคะ อยู่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เรียกง่ายๆคือกิฟเนาะ ก่อนที่จะทานยาตัวนี้คือจะมีเหน็บชาตรงมือตรงแขน แล้วก็เส้นจมตรงไหล่ แล้วก็พอมากินยาตัวนี้ จะ นอนหลับดี จะไม่ตื่นขึ้นมาปวดเส้นปวดเอ็น แล้วก็มือแขนจะไม่เหน็บชาค่ะ เวลาที่เรายืนเยอะๆ ขาของเรามันจะชา จะรีดผ้าต่อไปไม่ได้ แต่พอกินยาตัวนี้คือ อาการเหน็บชาจะไม่มีเลย ยาที่หมอตามโรงพยาบาลอื่น คือไปมาทุกที่แล้ว หมดเงินเป็นพันเป็นหมื่นก็มี แต่ไม่หาย เขานัดไปตลอดก็ไปแต่ไม่หาย พอมากินยา DLC รู้ผลลัพธ์ได้เลยว่า กินเข้าไป ไม่ปวดนอนหลับสนิทยันเช้าเลยค่ะ แล้วก็ เหน็บชาขาอย่างเงี้ยยืนนานๆ คือตอนนี้กินยาของ DLC คือรีดผ้าได้ทั้งวัน ผ้าเยอะที่เต็มร้านนี้ก็รีดคนเดียวไม่มีลูกจ้าง คือทำคนเดียว แล้วก็ซักผ้านวมเยอะๆวันละ10 ผืน20 ผืนก็ไม่มีคนช่วย คือทำทั้งร้านคือทำคนเดียวอะค่ะ นี่นะคะคือยาที่กิฟทานอยู่ DLC เป็นยาตัวนี้นะคะ คือทานก่อนอาหารเช้าวันละ2 เม็ดก่อนนอนวันละ2 เม็ดค่ะ ถ้าเราไม่เจ็บมากก็ทานวันละเม็ดได้ค่ะ พออันนี้ทำงานเยอะคือต้องทานวันละ2 เม็ดอะค่ะ ฝากผู้ชมทางบ้าน มากินยาตัวนี้คนที่ว่าภาคอีสานหรือได้ทุกภาคที่ทำไร่ทำนาทำข้าวโพดสวนยางพาราที่มีเส้นจม ปวดเนื้อปวดตัวตามร่างกาย คือมาทานยาตัวนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเห็นผลได้ชัดเจนคือกิฟซักรีดงานหนักมาก ทำคนเดียวทั้งร้านคือผ้านวมโรงงานเข้าเยอะเป็น 20 ผืน 30 ผืน กิฟว่ายาตัวนี้ดีที่สุด เพราะว่ากิฟลองแล้วรู้ผลลัพธ์ที่แท้จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ